บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้หมูจะมาชวนพี่ๆทำน้ำจิ้มลูกชิ้นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบในการทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้คั้นเนาะ ก็คือหมูเอามะขามเปียกนะคะ แช่ไว้ในน้ำก่อนนะคะ ให้เขานิ่มๆก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมายีนะคะ ก็คือยีผ่านกระชอนแบบนี้นะคะ ให้ได้เป็นน้ำมะขามเปียกออกมาเนาะ แล้วเราก็ค่อยเอามาใช้นะคะ ตัวที่2ค่ะ ก็คือจะเป็น น้ำกระเทียมดองนะคะ เวลาทำน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แทบจะ ทุกน้ำจิ้มเลยมั้งนะคะ ก็จะต้องมีส่วนผสมของน้ำกระเทียมดองเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ วิธีเลือกนะคะก็คือพยายามดูที่เขาใสๆอะค่ะนะคะ เขาก็จะ ช่วยให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยค่ะ มีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้เราก็เลือกใช้ตา งาช้างคู่เล้งเฮงนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วๆไปเนาะ น้ำตาลปี๊บนะคะก็ ใช้ขอเป็น น้ำตาลปี๊บอย่างดีนิดนึงนะคะ จะได้อร่อยขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี ผักชีนะคะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ เกลือแกงธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นอันนี้นะคะ เราจะใช้มากน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับพี่ๆเลยนะคะ วันนี้อัตราส่วนที่ให้ไปก็คือโดยประมาณนะคะ เพราะว่าพริกป่นบางบ้านเนี่ยเผ็ดมากๆเลยค่ะ หรือว่าบางบ้านก็จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อันนี้ก็คือให้ไปชิมรสชาติตามชอบอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำตัวน้ำมะขามเปียกก่อนนะคะ ก็คือเราเตรียมตัวกระชอนนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ ตัวที่เป็นเราแช่เอาไว้นะคะ เราก็จะขยำเลยค่ะ อันนี้ต้องแช่ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่า มะขามเปียกเขาค่อนข้างจะแห้งค่ะ ถ้าพี่ๆไม่แช่ไว้ก่อนค่ะ เราจะมาขยำแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ เราก็จะไม่ได้เนื้อมะขามออกมาเนาะ ชั่งให้ได้น้ำหนักตามที่ระบุไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เคี่ยวแบบอ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากเนาะ พอครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ที่เราเคี่ยวไว้เนาะ เราก็จะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองเลยค่ะ แล้วก็เนื้อด้วยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เราจะเคี่ยวต่ออีก 10 นาทีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ไฟเบาๆนะคะ ให้เขาเดือดน้อยๆ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เนาะ อีก 10 นาทีเจอกันค่ะ เราต้องรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ก็คือ พอใส่น้ำกระเทียมดองลงไปแล้วค่ะ รอให้เขากลับมาเดือดอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราค่อยหรี่ไฟนะคะ เคี่ยวอีก 10 นาทีค่ะ คราวนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ 10 นาทีสุดท้ายของเราค่ะ หมูก็ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นก่อนนะคะ ถึงค่อยใส่พริกป่นนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีนะคะ ทีนี้ในกรณีที่พี่ๆทำเก็บเอาไว้นะคะ ก็คือ ยังไม่ได้ขายนะคะ ก็คือเราจะยังไม่ใส่พริก แล้วก็ยังไม่ใส่ผักชีนะคะ ก็คือเก็บไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ปล่อยเขาเย็นแล้วก็ใส่ขวดใส่โหลอะไรไว้ก็ได้ค่ะ เก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้หน้าร้านค่ะ เราก็ค่อยๆทยอยแบ่งออกมานะคะ แล้วก็มาเติมพริกป่นนะคะ แล้วก็มาโรยหน้าด้วยผักชี แล้วก็ใช้หน้าร้าน พอหมดไปแล้วก็ค่อยๆมาเติมนะคะ เพราะว่า ถ้าเราเก็บแบบนี้นะคะ แบบที่ยังไม่ได้ใส่จะเก็บได้นาน ใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ 3-5 วันนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นสนิทนิดนึงก่อนค่ะ พอน้ำจิ้มเราหายร้อนแล้วนะคะ คราวนี้หมูก็จะมา ใส่พริกป่นเลยค่ะ ที่บอกนะคะ พริกป่นแต่ละบ้านก็ไม่เท่ากันเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยชิมเอาเองนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเราค่ะ พอตอนที่เขาเย็นแล้วนะคะ เขาก็จะมีความข้นหนืดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปใส่แป้งก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าพี่ไปใส่แป้งค่ะ เขาจะเก็บไม่ได้เนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้ายังไม่ใช้ค่ะ แล้วอยากจะเก็บได้หลายๆวันก็ยังไม่ต้องใส่พริกนะคะ พี่ๆก็ เก็บแช่ตู้เย็นไม่ได้เลยนะคะ กลิ่นก็จะหอมๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะใส่ ผักชีค่ะ เพื่อทำให้น้ำจิ้มเราเนี่ยค่ะ มีความหอมของผักชีเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ดูน่าทานมากขึ้นด้วยค่ะ